Pentiment Pentiment คือหนึ่งในมาสเตอร์พีซของปี 2022 ที่ปิดท้ายช่วงสิ้นปีได้อย่างสวยงาม มันคือศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง การผูกเรื่องราว และการนำเสนอกราฟิกงานศิลป์ไปพร้อมๆกัน Pentiment เป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Obsidian Entertainment ซึ่งชื่อก็แทบจะการันตีความเทพของเนื้อหาและบทสนทนาว่ามันจะต้องมาแบบเหนือแน่ๆ เพราะถ้าจะให้ list รายชื่อเกมเทพๆที่ทีมพัฒนานี้เคยทำมาแล้ว แน่นอนว่ายาวเหยียด เนื้อหาของ Pentiment จะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 16 ของบาวาเรียยุโรป เราจะได้รับบทเป็นศิลปินวัยรุ่น แอนเดสเมเลอร์ ซึ่งได้มาใช้ชีวิตชนบทในเมืองทาซิ่ง ที่ตั้งอยู่บนซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างในยุคโรมันเอ็มไพร์ สำหรับ gameplay เราจะได้บังคับมาสเตอร์เมเลอร์ให้ทำกิจวัตรประจำวันทั่วๆไปในเมืองทาซิ่ง เราจะได้เดินพูดคุย <coughs> เสือกเรื่องคนอื่นไปวันๆ ยันนั่งกินข้าวเมาท์มอยชีวิตความเป็นมาของคนในยุคนั้น จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมกลางโบสถ์และผู้ต้องสงสัยก็ดันเป็นนักบวชแก่ใกล้ตายแรงยกมีดยังไม่มี ซึ่งดันเป็นนักบวชที่สนิทกับเมเลอร์ทำให้เราต้องสวมบทยอดนักสืบจิ๋วโคนัน สืบสวนเหตุการณ์และแรงบันดาลใจของคนในหมู่บ้านที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการฆาตกรรมครั้งนี้ Pentiment จะให้เราเลือก background ของตัวละครผ่านบทสนทนาของการเล่าเรื่องภายในเกม ซึ่งก็เป็นวิธีที่แนบเนียน เราจะสามารถเลือกว่าเราเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน พูดภาษาอะไรได้ เรียนเอกด้านไหน ทำให้ตัวเลือกในบทสนทนาแตกต่าง และหลากหลายจากการใช้ชีวิตที่เราเคยมีในอดีต เช่นถ้าเราเคร่งศาสนา ก็จะมีตัวเลือกแบบหนึ่งในคำตอบ ถ้าเราถนัดใช้ตรรกะในการวิเคราะห์ บทสนทนาก็สามารถให้เราเลือกตอบได้อย่างมีเหตุผล หรือการเลือก background ประเทศที่เราเคยอยู่อาศัย ก็จะทำให้เรา speak ภาษาของประเทศนั้นๆได้ในเกม สิ่งที่ดีงามมากของ Pentiment ก็คือเกมสามารถเก็บรายละเอียดทุกอย่างในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ยิ่งเล่นก็ยิ่งชวนเชื่อว่านี่มันคือเหตุการณ์ในยุคสมัยนั้นจริงๆ มันมีชุดความคิดในยุคนั้นที่แสดงออกผ่านการพูดคุย มีกิจกรรมที่คนในเมืองทำบ่งบอกถึงยุคสมัย มีความเชื่อความเคร่งในศาสนาเป็นแกนหลักของการใช้ชีวิต อีกข้อดีที่โดดเด่นของ Pentiment ก็คือเรื่องบทสนทนาตัวเลือกและผลลัพธ์ที่สืบต่อเนื่อง มันต่อเนื่องโดยที่หลายๆทีมันทำให้เราสงสัยตัวเองว่าตัดสินใจไปดีแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือถ้าไม่เลือกอย่างนี้แล้วไปเลือกอีกอย่าง มันจะเป็นยังไงนะ มันเป็นความรู้สึกที่แงะออกไปไม่ได้ง่ายๆระหว่างการเล่น เกมมันสามารถบิวอารมณ์เหตุการณ์จากข้อจำกัดของเวลาให้เราลังเลและไม่มั่นใจกับสิ่งที่เราต้องเลือกได้เป็นอย่างดี ซึ่งทุกอย่าง make sense ตามสถานการณ์ กฎเกณฑ์และปัจจัยต่างๆที่มีในเนื้อหาที่คิดมาอย่างถี่ถ้วน ทำให้เราเนี่ยอินไปกับเกมจนสุดตัว และสุดท้ายเราก็ต้องยอมจำนนยอมรับกับการตัดสินใจของตัวเองที่ผ่านมา แล้วดำเนินชีวิตต่อไปในเกม แน่นอนว่าเกมมันก็ยังคงต้องมีแกนหลักของเนื้อเรื่องในการควบคุมเนื้อหาจากต้นไปจนจบ แต่ตัวเลือกที่เราสามารถเลือกให้เกิด เลือกกระทำ มันมี Impact มากพอที่จะเปลี่ยนเส้นสายความเป็นไปได้ของเรื่องราว ที่พลิกโฉมและติดตามตัวเราไปตลอด ซึ่งผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างน่าพึงพอใจ ทำให้เราอยากทดลองเล่นใหม่ และเปลี่ยนการตัดสินใจเป็นอย่างอื่นเป็นการเพิ่มมูลค่าที่อยากให้เราต้องเล่นเกมนี้ซ้ำๆ อยากลองอะไรที่ไม่เหมือนเดิม อีกหนึ่งทีเด็ดของ Pentiment ก็คือการนำเสนอเรื่องราวผ่านช่วงเวลาในช่วงต่างๆ ที่ห่างกันเป็นเวลาหลายปี ซึ่งมันทำให้เราได้เห็นวงโคจรชีวิต การเปลี่ยนแปลง ความยากลำบาก ความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการตัดสินใจของเราเอง มันเป็นอะไรที่โคตรดีงามกับการเห็นตัวละครได้เติบโตผ่านเลนของกาลเวลาที่เปลี่ยนไป จากเด็กตัวจิ๋วในบ้านที่มาใช้ไม้แหย่เราตอนนอน จนวันหนึ่งกลายเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวของตัวเอง หรือความเจ็บปวดที่ตัวละครเด็กที่สดใสที่เคยเจอกลับไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงวัยกลางคน ตัวอย่างพวกนี้มันเกิดจากการสร้างตัวละครที่ lovable และมีมิติ ทำให้เราอินไปกับทุกๆตัวละครที่มีอยู่ภายในเกมนี้ เกมยังมีการใช้ศิลปะในยุคสมัยมาใช้ในการนำเสนอด้านกราฟิก และมาผสมผสานกับการเล่าเรื่องทำให้ Pentiment มีการเล่าเรื่องอย่างมีชั้นเชิงในรูปแบบของตัวเองที่ไม่มีใครเหมือน นอกจากเราจะได้รู้จักชีวิตการเป็นอยู่ ความเชื่อ แนวความคิดในยุคนั้นยังไม่พอ เรายังสามารถเรียนรู้ศิลปะ ตั้งแต่อุปกรณ์การทำศิลปะ ยันรูปแบบของผลผลิตศิลปะในช่วงยุคนั้นไปอีก ส่วนเรื่องของเสียง เกมจะเน้นเรื่องเสียงประกอบฉากต่างๆ ทั้งเสียงของบรรยากาศ สภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ โดยที่นานๆทีเกมจะมีเสียงดนตรีหรือเพลงซาวแทรกมาประกอบเนื้อหา ซึ่งเวลาดนตรีหรือเพลงประกอบฉากเล่นเมื่อไหร่ บรรยากาศของเกมเนี่ยจะพีคขึ้นมาอีกเยอะมาก มันช่วยทั้งขับกล่อม ทั้งยกระดับความตื่นเต้น และเพิ่มความอลังการตามเนื้อหาที่เกมกำลังต้องการสื่อสาร
Kyrie, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe eleison.
เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ข้อเสียในเกมโคตรน้อยเหมือนจะไม่มี นั่นก็คือบทสนทนาบางอันที่ควรจะต่อเนื่อง แต่เรายังไม่ได้ทำการกระทำนั้นๆเลย ก็คาดว่าการแตกหน่อของบทสนทนามันมากซะจนบางทีก็ออกแนวเบลอได้ และก็ต้องขอเตือนด้วยว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรเยอะๆ อ่านแล้วชวนง่วง ก็อาจต้องคิดหนักหน่อยในการซื้อเกมนี้ ส่วนตัวแล้วตลอดการเล่นทั้งเกม ไม่มีจังหวะไหนเลยที่น่าเบื่อ มันเต็มไปด้วยเนื้อหาที่ดีและพิถีพิถันจริงๆ สรุป Pentiment เป็นเกมที่สวยงาม มันสามารถสื่อสารถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เราอินและซึมซับความเป็นไปของช่วงชีวิตคนในยุคนั้น ทำให้เราหลงรักตัวละครที่เราได้พูดคุย มันสามารถมอบความสุนทรีให้กับเราได้ตั้งแต่ต้น และก็สามารถปิดเกมลงตอนจบได้อย่างสวยงาม ตัวเลขการรีวิว overwhelmingly positive ใน Steam มันคือความจริงที่ไม่ต้องไปสงสัยว่ามันดีแท้แค่ไหน Pentiment เป็นเกมที่โคตรล้ำจนถึงขั้นเทพสุดๆ และมันก็เป็นอีกหนึ่งมาสเตอร์พีซที่เข้าใจได้ง่ายๆ ว่าทำไมหลายๆคนถึงยัดมันลงไปในลิสต์ Game of the Year ในปี 2022 ของตัวเอง